น่ากินมากๆนะครับ นี่ โอ้โหโอ้ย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 น้ำลายใหญ่น้ำลายใหญ่
ก็เอากระทะใหญ่ค่ะ กระทะนี่คือทอด
ทอดก่อน ว้าว โอ้โหครับ เอาอะไรมาช่วย
ไม่ต้อง เอาด้วยนะของทองนะ
ไม่อมน้ำมันด้วย สว่างสวายเลยจริงๆกระทะใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับผมกราบสวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับวันนี้เราจะมาทำ หรือเจี๋ยนปลานิล ครึ่งๆกลางๆนะฮะอันนี้มันเป็นตัวเนาะ หลังจากที่เราทอดปลานะครับเราก็ต้องใส่กระเทียมทุบนะครับผม ไฟอ่อนๆนะครับ กลางๆ กระเทียมทุบแล้วก็จะเป็นกระเทียม ซอยนะครับซอยบางๆ ขิงครับผม ขิงที่เราซอยนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ นี่กระทะใหญ่สะใจจริงๆ แรงบันดาลใจมาจาก ช่องพี่แทนอีกแล้วนะครับ <laughs> หัวเราะไม่เหมือนอีกแล้ว น้ำเปล่าครับ นี่แม่จะเอาปลาเข้าลงไปผัดเลยไหมเหมือนกันเหมือนชูชีนะ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็น
หอยซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอย กับซีอิ๊วขาวนะครับผม
หอยส้ม
อย่างละ1ช้อนโต๊ะ
เสร็จแล้ว
น้ำตาลทรายครับ ขาดไม่ได้เลยนะคือเต้าเจี้ยวนะครับผมประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ลูกหอมหอม ชิมเบิ้ง เลย พริกจินดาแดงนะครับ หรือพริกแดงจินดาก็ได้ครับ แต่เขาเรียกสลับกัน ก็ได้หมดอ่ะ
ปลาเราตัวใหญ่ก็ต้องใส่เยอะ
นี่ปลาเราตัวใหญ่นะครับเราซื้อมาจากตลาดตอนเช้านะครับ80 บาท โตเลยไหมครับ
แล้วก็
พอดีบ้านผมชอบไอ้ซอสหอยนางรมนะครับซอสน้ำมันหอยนี่เอง <laughs> ก็ใส่เยอะหน่อยนะ
กลมกล่อม
ใช่อูมามิ ปลาครับ เป็นปลานิล โห นี่เลย โอ้โห สวยสวย นี่แหละนี่แหละโอ้โห น่ากินมาก
กระทะ
เดี๋ยวไม่ต้องตักเลยนะเดี๋ยวไปถ่ายในนี้
เราจะไปเพิ่มน้ำ เติมน้ำก็ซดน้ำ
ใส่น้ำหน่อย
ถ้าน้ำก็กินน้ำ
นิดเดียวนิดเดียว เอียงเลยครับ ปลาขาดน้ำ
อ๋อ
อ๋อปลาขาดน้ำ
อืม เดี๋ยวเราให้ใส่
ไม่ใช่ ตักราดก็ได้
ตักราด
โรยด้วยขึ้นช่ายนะครับ เป็นไง กับแก้มดีๆนี่เอง กับแก้มก็เข้าท่า กับข้าวน่าจะดีกว่า เพื่อนๆอยากจะให้ทำอะไรต่อจากนี้นะครับ เม้นบอกได้เลยนะครับ
อืม
หน้าตาน่าทานจริงๆนะครับ
นี่คือถ่ายในนี้อย่างเดียว
ถ่ายในนี้เลยครับแม่เสร็จจบเลย ไม่
ไม่ใส่ไม่ใส่
โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับ เป็นเจี๋ยนปลาทั้งตัวนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคผมก็เป็นอันเสร็จแล้วตักใส่จานครับ ตรงนี้เลย อ้าว จะเอียงก่อน เอียงรับก่อนนี่ ถ้ากดไลค์กดแชร์ได้นะครับ น้ำราดจากไหน ใส่เลยครับแม่ มุมสวยมากๆ ดูมันจะเข้าเนื้อขนาดไหนนะครับผม จานนี้150ผมก็ไม่ขายนะฮะ สีน่าทานมากๆเลยนะฮะ ของโปรดประโยชน์เยอะ แรงบันดาลใจมาจากนายแทน พี่ชายสุดที่รักของผมเองนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวขึ้นรูปประกอบเดี๋ยวมาแซว
เป็นตาแซ่บเนาะ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้โอ้โหก็เป็นตาเสร็จนะครับผมเจี๋ยนปลานิล หรือปลานิล ผัด ขึ้นฉ่ายนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำ คงต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ หมุนหน่อยดิลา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 ร้อนร้อน น่ากินมากๆนะครับผม นี่เห็นไหม โอ้โหโอ้ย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 น้ำลายใหญ่น้ำลายใหญ่ ไปดูวิธีทำได้เลยนะครับ ไปไป